เีแล้วกอะทํไงกังไมกมยัไอ่นี่ก oh, um ็ต้องเดต๋อวเราจะดินก่อนเดี๋วเรานข้างในสักบอกกะนี่นะโอเคนะโอเคนะ